เรามาลงมือตรวจสอบกันนะครับ ว่าระบบเขาจะทำงานได้ตามที่เราพูดไหม ครั้งแรกสุดเราเช็คก่อนนะครับ เราเช็คก่อนว่าไฟเข้าไหม เปิดปั๊บบางทีเราไม่ต้องเช็คก็ได้อยู่ที่เทคนิคของเรานะครับ เราชำนาญขนาดไหน เปิดปั๊บถ้าไฟติดแสดงว่าไฟมันเข้าอยู่แล้ว ถ้าไฟติดชุด standby ทำงาน ก็โอเคครับ แต่ว่าน้องเขาบอกมาว่า standby ไม่ทำงาน การที่ standby ไม่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีนึงว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะในเบื้องต้นเราก็เช็คก่อน อาจจะเช็คไม่เช็คก็แล้วแต่ท่านนะเราก็เช็คฟิวส์เช็คอะไรไปทั่วๆไปก่อนนะครับ เช็คไดโอดพวกนี้ช็อตไม่ช็อตอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เช็คเช็คไป แต่ตอนนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับ คราวนี้ พอเช็คเสร็จนะครับ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะ ผมก็จะเปิดไฟ เปิดไฟเสร็จนี่เรามาตรวจสอบตรงนี้ครับ ตรงนี้ใช้หลอดไฟประมาณสัก3โวลต์5โวลต์นะครับ เอามาเป็นโหลดถ่วงไว้นะครับ เป็นโหลดถ่วงไว้นะ อ่ะก่อนจะเช็คนะ เราดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูตรงนี้รายละเอียดตรงนี้นะ เราดูสิ่งที่สำคัญก่อนนะครับ มองเห็นไหม คือทุกท่านอาจจะมองเห็นนะ แต่ผมเนี่ยมองไม่เห็นครับ เนี่ยเล็กๆเลยครับเขาจะเขียนไว้นะ โอ้ลำบากนะครับลำบากนะ เอาประมาณว่าสมมุติว่ามองเห็นแล้วกัน ตรงนี้เขาจะเขียนว่า on off แล้วก็ STB 6.2 โวลต์ ground 12 โวลต์ 5.4 โวลต์ 13 โวลต์ เนี่ยชุดนี้ ตรงนี้สำคัญครับ nameplate ตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าบอร์ดตรงนี้จะผลิตไฟออกกี่โวลต์กี่โวลต์บ้าง แล้วเราจะตรวจสอบอย่างไรนะครับ ซึ่ง ถ้าทุกคน ส่งมาให้ผมซ่อม หรือว่าถามผมในเว็บในอะไรเนี่ย ผมก็ตอบไม่ได้ เพราะเขาทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสิ่งอันดับแรกๆต้นๆนะครับ ที่เราจะต้องมาดูนะ ขั้นตอนก็ไม่มีตายตัวเสมอไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะ ปึ๊บกล้องขึ้นมานะครับ ไปด้วยกันนะครับค่อยๆไปนะ อ่ะผมจะตรวจสอบครับว่ามีไฟไหม คราวนี้เราก็จับ ground ground น่าจะเป็นโครงตัวนี้นะครับอันนั้นเล็กน้อยค่อยว่ากันไปนะ การซ่อมผ่านหลอดไฟนะครับอ่ะผมเปิดนะ3 2 1ปึ๊บเปิดเรียบร้อยไฟติดครับ น้องเขาโกหกผม ผมรู้แล้ว คือน้องเขาบอกว่าไม่มีไฟ standby ครับผมวัดไฟไม่มีเขาอาจจะวัดไม่ถูกก็ได้แล้วก็เกิดอะไรขึ้นคราวนี้เกิดอะไรขึ้นนะ ทีวีของเรานะครับทีวีของเรานะ หรือว่าทีวีของลูกค้าก็ตามนะครับสิ่งแรกที่ผมจะถามเสมอก็คือประมาณว่า ตอนที่เปิดติดเนี่ยทีวีเนี่ยไอ้ LED หน้าเครื่องเนี่ย ตอนที่ทำงานได้มันติดหรือมันดับ บางรุ่นนะครับ บางรุ่น พอทำงานได้ LED จะดับ บางรุ่นก็เปลี่ยนสี บางรุ่นพอทำงานได้ถึงจะติดหรือถึงจะดับนะครับ ก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้น การที่น้องเขาบอกว่า ผมเสียบปลั๊กเปิดไฟแล้ว LED หน้าเครื่องมันไม่ standby ผมคิดว่าระบบมันอาจจะทำงานได้ทุกอย่างแต่จอมืดครับ แต่จอมืดอาจจะได้ไม่เสียตรงนี้อาจจะไม่เสียตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับอ่ะตรงนี้ไฟ standby ออกแล้วนะ ไฟ standby ออกวัดโวลต์ไหม อันดับแรกคือ 1 ผมไม่วัด ผมไม่วัดเพราะว่ามันมีหลอดไฟนะ ถ้าจะวัดครับคราวนี้ผมจะพาวัดคราวนี้ ตรงนี้นะครับ อันที่2นะเขาบอกว่าเป็น standby นะครับ ประมาณสัก6โวลต์นะ5โวลต์6โวลต์แล้วก็เป็น ground อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะลองดูครับลองดูนะ ผมก็ต้องใช้แว่นนะ เปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะ ตอนนี้ไฟ standby ติดครับ ติดแล้วนะ ขาที่2ขาที่3เป็น ground นะครับ มันจะระเบิดเพราะผมตอนนี้แหละครับ ครับจิ้มเข้าไป เนี่ยได้ 5.9 โวลต์ครับ แต่ในระบบเขาบอกว่า 6.2 ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ อาจจะไฟมากไฟน้อยก็ไม่เป็นไร หลอดไฟติดขนาดนี้เราใช้ได้เราปล่อยผ่านนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันได้6โวลต์ตามที่เขาบอกขนาดนั้นนะครับ เนี่ย อันนี้ได้5ได้ 5.9 ก็ถือว่าประมาณ 5 โวลต์ครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะทำงานเรียบร้อยครับ standby ออกแล้วนะ ผ่านแล้วนะ ต่อมาครับ ต่อมา ถ้าเราไม่วัดไฟตรงนี้ เรามาดู opto 2 3 ตัวตรงนี้นะครับ 3 ตัวนี้เขาทำอะไรคราวนี้ เทคนิคในการวัดนะ opto เนี่ย อ่ะผมปิดไฟก่อนเดี๋ยวระเบิด opto ตัวที่1นะครับ ตัวที่1ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ ตัวที่1เนี่ยผมสมมุติตัวนี้แล้วกัน ตัวที่1เนี่ย เขาจะป้อนกลับครับ ป้อนกลับแรงดันไฟ 5 โวลต์ชุดนี้แหละครับ ป้อนกลับมาเพื่อบอกให้ IC ตัวนี้ทำงานอย่างถูกต้อง ถ้าไฟน้อยไฟมากเขาก็จะวนไปวนมานะครับ รักษาระดับให้อยู่ที่แรงดันประมาณ 5 โวลต์ ผมเรียกเป็นไฟ 5 โวลต์แล้วกัน เป็นไฟ 5 โวลต์อย่างถูกต้องนะครับ opto ตัวที่2นะครับ จะสั่งมาเปิด PFC ครับ สั่งเปิด PFC ให้ PFC ทำงานก็คือเป็น power on นั่นเองนะครับ ตัวที่ 3 ก็อาจจะเป็น feedback ของชุด main ประมาณนี้ครับ อาจจะเป็น feedback ของชุด main หรือของอะไรเราก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราไปไล่วงจรครับ ผมจะพาไล่วงจรอีกทีหนึ่งนะ คลิปนี้ดูกันจนเบื่อนะครับ เพราะว่ามีโอกาสดีได้วงจรมานะ อ่ะ คราวนี้ผมจะดูว่าไฟเนี่ยเขาทำงานได้สมบูรณ์ไหม ก็วัด opto ครับ opto วัดคร่อมเข้าไปเลยครับ วัดคร่อมเข้าไปนะ ลองดูนะครับ เปิดปั๊บ opto ถ้าทำงานได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้ถ้าทำงานได้นะครับ แล้วก็สมบูรณ์เขาจะอยู่ที่ 1 โวลต์ครับ วัดเข้าไปนะ ผมวัดคร่อมตรงนี้เข้าไป วัดที่ขานี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ได้ 1.3 อาจจะไม่ใช่ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ได้ 1.3 ก็อาจจะไม่ใช่ ตัวนี้ได้ 1.0 ครับ นี่ 1.0 ครับ ตัวนี้คือ opto ของ standby ครับ ของ standby ลืมบอกไป สีแดงจับที่ขาหนึ่งของ opto นะครับ opto เนี่ย ปิดแป๊บหนึ่งนะ เราดู opto กันก่อนนะครับ opto เขามี 4 ขา อย่างนี้เลยนะ ใหญ่หน่อยนะครับ เขาจะมีไอ้ไฟอยู่ ผมเรียกไฟแล้วกัน เนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ opto เขาจะเป็นไดโอดอย่างนี้นะครับ ไดโอดอย่างนี้นะ ถ้าเขียนผิดยังไงขออภัยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เขียนยังไงดี เป็นทรานซิสเตอร์ประมาณอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะ ต่อลงกาวอย่างนี้นะครับ เนี่ย พูดง่ายๆว่าไอ้ไฟตรงนี้คือขาที่1ครับ อันนี้คือขาที่2 ให้เอาบวกมาจับตรงนี้ เอาลบมาจับตรงนี้ เอาแดงมาจับนะครับ เอาแดงมาจับตรงนี้ เอาดำมาจับตรงนี้นะครับ พอจับได้เสร็จ มันจะได้อยู่ที่1โวลต์ วัดตกคร่อมตัวเขาได้อยู่ที่1โวลต์ ตัวเมื่อกี้วัดแล้ว ได้1โวลต์ 1.2 1.3 นะครับ แต่มันผิดขั้วนะ ถ้าเราวัดถูกขั้วจะเป็นไง ลองดูนะ เปิดนะครับ เอาแดงจับนะ เอาแดงจับวัดให้ถูกขั้วนะ ขั้วที่1ด้านซ้ายมือสุดนะครับ วัดเข้าไปปึ๊กเข้าไปได้ 1.0 ครับ นี่ opto ตัวนี้เป็นชุด standby ครับ อันนี้เหมือนกัน จับเหมือนกัน คือเขาหันขาหันหน้าเหมือนกันหมดนะครับจับปั๊บ เห็นไหมครับ ได้ลบ opto ตัวนี้ไม่ทำงานครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ปุ๊บ opto ก็ไม่ทำงานครับ เพราะฉะนั้น opto ตัวนี้คือ opto ของชุด standby แล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับ แม้ไฟมันจะได้แค่ไม่กี่โวลต์ได้ไม่ถึง6โวลต์นะครับ ก็ทำงานได้ อาจจะเป็นเพราะ R เพราะอะไรเสื่อมค่าบ้างนะครับ แต่ถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ อันนี้ opto เรียบร้อยทำงานแล้วชุด standby ออกครับ ออกแล้วนะ ต่อมาครับ ชุด standby ออกเรียบร้อย ไฟเข้าตรงนี้300โวลต์เราลองเช็คดูครับ ด้วยความระมัดระวังนะ เช็คปึ๊กเข้าไป ได้ 327 โวลต์ครับ ตอนนี้ถามว่าชุดที่2ทำงานหรือยัง ชุดที่2ยังไม่ทำงาน ชุดนี้ครับ ชุด PFC ยังไม่ทำงาน เพราะว่าเรายังไม่สั่ง power on ครับ ถ้าเราสั่ง power on เนี่ย เขาจะทำงานปึ้งขึ้นมา ตรงนี้จะได้อยู่ที่ 400 โวลต์ 380 ถึง 400 โวลต์ครับ บางบอร์ดของ ซัมซุง เสียบไม่ต้องเสียบอะไรอย่างนี้ เขาจะทำงานเต็มที่เลยครับ ไฟจะออกทุกส่วน แต่บอร์ดนี้ไม่ทำงานครับ บอร์ดนี้จะมี on off อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะ ดูตรงนี้นะครับ นี่นะ น่าจะมองเห็นนะ ผมมองจากกล้องก็พอจะเห็นอยู่นะ ตรงนี้เขาเขียนว่า on off ตรงนี้เขาเขียนว่า standby เพราะฉะนั้นขาเนี่ยครับเป็นขาคำสั่ง on off ครับ เราจะต้องเอาไฟ 3 โวลต์ มาป้อนเข้าตรงนี้เข้าขานี้แล้วก็ลงกราวลงลบไปนะครับ พอป้อนเสร็จนะครับ พอป้อนเสร็จนะ ไอ opto เนี่ยไอสองไอสีขาวกับสีดำด้านนี้จะมีตัวหนึ่งที่วัดแล้วได้1โวลต์ครับไอตัวนี้มันได้1โวลต์อยู่แล้ว จะมีตัวหนึ่งที่ active ขึ้นมาทำงานเสร็จเขาก็จะมาสั่งตัวนี้ครับ เขาจะมาสั่งให้ PFC ทำงานครับ เนี่ยจะมาสั่งให้ PFC ทำงาน พอ PFC ทำงานเสร็จเราก็มาวัดที่ capacitor 400 โวลต์ตัวนี้ครับ จะได้อยู่ที่ 380 อ่ะ ผมจะต้องเตรียมเครื่องมือครับคราวนี้ ในการสั่ง on นะ เดี๋ยวผมเตรียมก่อนแล้วค่อยมาอธิบายกันนะครับ อ่ะโอเคครับ มาต่อกันนะ ตอนนี้ผมจับมิเตอร์นะครับ ใช้ปากคีบนะ จับมิเตอร์ตัวนี้ ที่ C 400 โวลต์นะครับ แล้ว ผมก็จะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มนะ สั่ง on นะ สั่ง on นะ สั่ง on นะ ก็คือมิเตอร์เข็มเนี่ยทุกทิปแล้วล่ะ ไอ้สีดำเนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟบวกออกมาประมาณสัก3โวลต์ครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยผมจะจับที่ลบ ลบก็คือตัวนี้ ลบตัวนี้นะ จับลบไว้นะครับ เนี่ยจับลบไว้อย่างนี้นะ พอลงลบเสร็จแล้วก็จิ้มที่ขาแรกครับ พอจิ้มปุ๊บเนี่ย ถ้าทำงานได้PFC มันก็ได้ ตรงนี้จะขึ้น 400 380 400 โวลต์ครับ โดยหลักการนะประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาลองกันดูครับ จะได้ไหม อ่ะ ลองดูนะ เปิดนะครับ 3 2 1 เปิดแล้วนะ ตอนนี้เราดูที่แรงดันนะครับ 327 โวลต์ แล้วพอดีผมมีมิเตอร์แค่ตัวเดียว 2 ตัวนะ พอสั่ง on เสร็จไฟตรงนี้พุ่งขึ้น opto 2 ตัวเนี้ยจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่วัดแล้วได้ 1 โวลต์ครับ ถ้าได้นะ อ่ะ มาดูกันครับ คราวนี้ จะสั่ง on นะครับ สังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับ 3 2 1 ปึ๊กเข้าไป เห็นไหมครับ 384 โวลต์ ผมมาออกนะ ผมมาออกนะ ปึ๊ด ตก ตอนนี้ PFC ทำงานแล้วครับ ในขณะเดียวกันถ้า PFC ทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีแรงดันไฟพุ่งมาตรงนี้ 12 โวลต์ครับ ที่เขาเขียนตรงนี้จะออกมาหมดเลย ถ้าไม่ออกก็แสดงว่าชุดนี้มีปัญหาครับ เราก็ซ่อมชุดนี้ เนี่ย ชุดนี้นี่คือ step ที่ 2 ครับ ลองดูนะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้ 327 นะครับ ผมสั่งนะ การสั่งของเราคือเรากดรีโมท กดรีโมทหน้าเครื่อง เท่านั้นเองครับ สั่งนะครับ 3 2 1 ปึ้ง เนี่ยได้ 384 ครับ เรียบร้อยครับ ทำงานแล้วนะ ปิดก่อนนะ ผมปิดก่อนนะ คราวนี้ได้แล้วนะได้เรียบร้อย แต่ว่าผมจะสั่ง on อีกรอบหนึ่งผมจะให้เช็ค opto แล้วก็เช็คไฟด้านนี้ครับคราวนี้นะ ลองดูกันครับเดี๋ยวปิดสักแป๊บหนึ่ง ผมจะใช้หลอดไฟต่อ ใช้หลอดไฟต่อ ผมจะใช้หลอดไฟ2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับ แทนอะไรเอ่ย แทนไอตัวนี้ทำงานนะครับนี่นะ เวลา PFC ทำงานครับ เขาก็จะแวบขึ้น แวบขึ้นนะ อันนี้น่ากลัวมากนะครับ ต้องพันเทปก่อนนะครับช้าเป็นช้านะคลิปนี้ ใครที่สนใจเรียนจริงๆก็นั่งดูนะครับนั่งดูไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องเสียกระตุ้งกระตังไปเรียนนะครับอ่ะคราวนี้ หลอดไฟ2ตัวอนุกรมกันนะเพราะว่าไฟตรงนี้จะ300กว่าโวลต์นะครับเดี๋ยวหลอดไฟผมจะขาดนะ อ่ะลองเปิดดูก่อนนะ3 2 1ปึ๊ดเปิดแล้วนะเปิดเรียบร้อยนะ เวลาผมสั่ง power on ครับสังเกตที่หลอดไฟนะสังเกตที่หลอดไฟจะเป็นยังไง3 2 1ปึ๊ดเห็นไหมครับเขาจะขยับขึ้นปึ๊ดขยับขึ้นนิดนึงนะหลอดไฟผมก็ติดสว่างเลยนะอ้าวปึ๊ดเห็นไหมครับ เขาจะกระพริบนิดนึงนะ ปึ๊ดเห็นไหม สั่ง power on นะครับเนี่ย power on ปึ๊ดเนี่ย PFC ทำงานครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้เราแค่ทดสอบดูครับซ่อมจริงๆเราไม่ใช้หลอดไฟต่อแบบนี้นะเราไม่อยากทำนะครับเราไม่ต้องทำก็ได้ อ่ะตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับเปิดแล้วนะ ยังไงดีจะระเบิดไหม อ่ะ เดี๋ยวนะครับจะช้านะช้ามากๆเลยเพราะว่าเราทำไปด้วย อ่ะมีอะไรลองได้ก็ลองไปก่อนนะครับ อ่ะโอเค จะได้ไหม อ่ะเช็ค opto ก่อน มี opto อยู่ตัวนี้ที่ทำงานอยู่ตลอดนะครับ1โวลต์นะตัวนี้ ลบนะครับติดลบนะตัวนี้ก็ไม่ทำ คราวนี้ลองดูครับว่าตัวไหนเขาจะทำงานนะผมก็จิ้มไว้รอก่อนอาจจะเป็นตัวที่2นะ ผมกลัวระเบิดมากเลยครับ อ่ะประมาณนี้นะ มัน นี่แหละครับทดลองเนาะ โอเค ตอนนี้เขาติดลบนะค่าเขาติดลบสั่งปั๊บหลอดไฟติดสว่างแวบขึ้นหน่อยๆตรงนี้จะได้1โวลต์นะครับถ้าไม่ได้1โวลต์อาจจะเป็นตัวดำนะเอา3 2 1ปึ๊ดเห็นไหมครับ 1.1 โวลต์ครับ ตอนนี้ PFC ทำงานครับเอาลงนะเนี่ยหาย หายนะครับสั่งปึ๊ด ถ้าสั่งแล้ว PFC ไม่ทำงานเราต้องมาเช็ค opto ตรงนี้ว่าได้1โวลต์ไหมถ้าไม่ได้1โวลต์แสดงว่าชุดทรานซิสเตอร์ชุดอะไรสั่งไป opto ไม่ทำงานครับถ้าสั่งไปแล้วไม่ทำงานก็ดูไฟด้านนู้นแต่ปกติ opto ชุดนี้ไม่ค่อยเสียนะเอาสั่งอีกรอบนึงนะครับ3 2 1ปึ๊ดขึ้นไปPFC ทำงานไฟตับนะครับเรียบร้อยนะครับ พอสั่งแล้วเนี่ยไฟชุดนี้จะพุ่งออกครับ ถ้าไฟชุดนี้มี12โวลต์มีอะไรต่างๆที่เขาเขียนบอกพุ่งออกเนี่ยก็คือชุด main ชุดที่3ทำงานครับ หลักการมันมีเท่านี้ครับ ต่อมา เดี๋ยวปิดก่อนนะอันตรายครับผมก็จะต่อกาวก่อนนะ เพราะว่าไฟไม่พอครับสายไม่พอนะอันนี้ต่อกาวนะ ผมก็จะวัดไฟชุดนี้ครับชุดนี้มีกี่โวลต์บ้างผมก็มองไม่เห็นครับ ซ่อมจริงนี่เสร็จไปนานแล้วครับ ชุดนี้เขาบอกว่ามี12โวลต์แล้วก็มี 5.4 โวลต์มี13โวลต์เราลองเช็คครับคราวนี้เราลองเช็คเอาลงใกล้ๆนะ ตอนนี้ผมยังจะไม่สั่ง power on นะผมจะเช็คที่12โวลต์12โวลต์ตัวนี้นะ เปิดนะครับ3 2 1เปิดปั๊บ ไม่มีไฟออกนะไม่มีไฟออกดูที่โวลต์มิเตอร์นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ไฟไม่ออกครับ12โวลต์ไฟไม่ออกนะเมื่อไหร่ที่ผมสั่ง power on คราวนี้สั่ง power on ก็เช่นเคยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ทำงานได้1โวลต์ไอ้ตัวนี้ก็ทำงานไอ้ตรงนี้ไฟจะต้องพุ่งออกครับ12โวลต์ไฟจะต้องพุ่งออก ถ้าไม่ออกเราก็ซ่อมชุดที่3ชุดเมนนะ เอาลองดูครับ3 2 1ปึ๊ดเห็นไหมครับ12โวลต์ออกแล้ว 11.96 นะครับ ดูที่มิเตอร์นะเอาออกนะ ตก เนี่ยเป็นไปตามระดับขั้นที่เราเช็คนะครับปึ๊ด ทำงานนะครับ12โวลต์ออก13ออกไหมลองดู13โวลต์ออกไหม3 2 1ปึ๊ด13โวลต์ก็ออกครับได้12ก็เป็นไปตามนั้นเนี่ย 5.4 ออกไหมลองดูนะครับ 5.4 ออกไหม3 2 1ปึ๊ด 5.4 ก็ออก เรียบร้อยครับ สรุปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อะไรเสียคราวนี้สรุปแล้วบอร์ดนี้ทำงานได้ปกติครับในชุดนี้ทำงานได้ปกติ จะเหลือชุดหนึ่งก็คือชุด backlight ครับชุด backlight นี่จะต้องสั่งมาจากเมนบอร์ด ก็คือชุดนี้ครับสั่งมาจากด้านนี้ สั่งไปเสร็จ เขาก็จะจ่ายไฟ24ออกไปด้านนู้นครับ ออกไปด้านนู้นเลย เราก็ต้องมาเช็ค backlight ครับ backlight อาจจะทำงานได้ไม่ได้อีกทีนึงนะครับ ก็โอเค จะเช็ค backlight ไหมเดี๋ยว backlight ผมไม่เช็คนะ backlight เนี่ยผมจะเช็คด้วยการใช้ต่อทั้งหมดให้ครบอย่างนี้แล้วก็ใช้รีโมท เปิดปิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะ แต่ก่อนเราไปดู ในส่วนของ backlight นะเดี๋ยว ยังไงดี เพราะ backlight เนี่ยมันจะเช็คลำบากครับผมจะต้องสั่งเปิดสั่งอะไรเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวผมจะต่อให้ครบเลยนะครับแล้วเรามาสั่ง on กันจากรีโมทนะ โอเคครับเดี๋ยวผมต่อก่อนนะ มาต่อกันนะครับคราวนี้ผมต่อครบแล้วนะทั้งเมนบอร์ดทั้งอะไรครบนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นชุดหน้าจอชุด standby นะครับชุดรับรีโมทนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคีย์กดนะกดช่องกดเร่งเสียงอะไรต่างๆของเขานะครับ ก็มาดูกันที่บอกว่าเปิดแล้วไฟ standby ไม่ติดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นยังไงนะตรงนี้ผมก็ต่อทุกอย่างเหมือนเดิมนะเดี๋ยวขึ้นก่อน ก็มีหลอดไฟ คราวนี้ระบบก็คือไฟก็ไหลเข้าปกตินะครับจากนั้นเนี่ย ไอ้ไฟ standby 5 โวลต์เนี่ยจะวิ่งตามสายนี้ออกมา5 โวลต์ 6 โวลต์วิ่งตามสายนี้เพื่อมาเลี้ยงชุดเมนบอร์ดชุดนี้นะครับถามว่าชุดนี้ได้ไฟกี่โวลต์ก่อนก็5 โวลต์ครับไอ้6 โวลต์นี่แหละไอ้ชุดไฟ standby เนี่ยออกมาเนี่ยไอ้ชุด5 โวลต์ 6 โวลต์เนี่ยออกมาเสร็จเวลาผมสั่ง power on นะครับก็คือสั่ง power on ผมจิ้มที่ขานี้ขาที่1เนี่ยมันก็เหมือนกับผมสั่งเปิดด้วยรีโมทปึ้ง power on ไป เขาจะสั่งเปิดมาครับเปิดให้ชุดนี้ทำงานคำสั่งของตัวนี้เปิดมาก่อนปั๊บไฟก็จะพุ่งกลับมาด้านนี้พอพุ่งกลับมาด้านนี้เสร็จก็จะมีคำสั่ง backlight on ครับออกจากสายนี้นะครับ อาจจะเป็นสายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะ สั่งมา on ให้ด้านนี้ทำงาน ตรงนี้ชุด backlight เขาอยู่ที่ไหนชุด backlight เขาน่าจะมีอีกบอร์ดหนึ่งครับตอนนี้ผมคาดว่า ถ้าเปิดแล้วเนี่ย standby ติดทำงานติดเนี่ยแต่จอไม่ออกนี่อาจจะเป็นชุด backlight เสียหรืออาจจะเป็นที่ T-con เสียก็ได้ T-con T-bar เสียก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ลองดูก่อนลองดูเมนบอร์ดว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ ลองดูกันเลยนะ ก็ผมจะต่อหลอดไฟปกตินะครับพอเปิดปั๊บ ต้องดูว่าตอนที่เขาปิดเขาอยู่ในโหมดของ standby ไหมนะครับถ้าอยู่ในโหมด standby เขาก็ติด standby ถ้าไม่อยู่ในโหมด standby เขาก็จะ หลอดไฟลูกนี้อาจจะไม่ติดแล้วก็ทำงานไปเลยหรืออาจจะไม่มีไฟนะครับลองดูครับลองดู อย่าให้เมนบอร์ดเสียแล้วกัน เอาเปิดนะครับ เปิดแล้วนะ ติด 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 standby ติด เนี่ยครับ standby ติด ชัดเจนเปลี่ยนนะ ดับดูก่อนนะ ผมปิดแล้วนะ เนี่ย ดับนะครับ ดับนะ เนี่ย เปิดนะ เปิดนะ 3 2 1 ปึ๊ด ติดนะครับ ติดแล้วนะ standby ติด ไฟ standby ออกนะครับ ถ้าถามว่าเปิดแล้ว standby ไม่ติดล่ะ ไม่ติดก็มาดูไฟชุดนี้ครับ ถ้าไฟชุดนี้หายแสดงว่าบอร์ดเขาช็อตครับ บอร์ดเขาช็อตนะ ตอนนี้ปกติครับ ทุกอย่างปกติแล้ว ติด standby เรียบร้อย พร้อมเปิดครับ พร้อมเปิดทำงานแล้ว อ่ะ ลองดูนะ เราจะเช็คไฟตรงไหนคราวนี้ พอสั่ง power on ปั๊บ ไอไฟชุดนี้จะเปิดครับ จะติดปึ้งขึ้นมา พอติดเสร็จไอ12 โวลต์ก็จะวิ่งออกมาด้านนี้ครับ ตรงนี้มันออกมาอยู่แล้วนะครับ มันออกมาอยู่แล้ว เราก็มาเช็คชุดนี้เลยครับ มาเช็คชุดไฟคำสั่งเนี่ย ชุดนี้เป็นชุด backlight on ครับ ที่เรายังไม่เช็คชุดสุดท้ายนะ เนี่ย ชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็น backlight on ผมก็จิ้มไม่เห็นสักทีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมปิดไฟก่อน จิ้มผิดจิ้มถูกกลัวมันจะระเบิดครับ เดี๋ยวงานเข้าเขาอีกอ่ะ ตรงนี้คือคำสั่ง backlight on นะครับ คือถ้ามี backlight on เนี่ยชุดพวกนี้ทำงานทั้งหมดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ เปิดครับ คราวนี้ผมจะเปิดจากรีโมทนะ ลองดูครับ จะมีไฟไหม ถ้ามีไฟจะอยู่ที่ประมาณสัก 3 โวลต์ครับ สั่ง backlight on เนี่ยเขาจะสั่งไฟด้านนี้ออกนะครับ ลองดูนะ มุมกล้องก็ไม่ได้สักทีนะประมาณนี้นะครับ เปิดนะครับ 3 2 1 ปึ๊ก ผมเปิดแล้ว กระพริบ กระพริบไหมกระพริบไหมเขากระพริบกระพริบอะไรอยู่ออกแล้วครับเนี่ยเห็นไหม 5.3 โวลต์ครับ backlight on มาเรียบร้อย ผมคิดว่าตอนนี้ที่น้องเขาสงสัยนี่เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนนี้ LED ติด LED ดับไปแล้ว ดับเสร็จก็เลยบอกว่าเครื่องตัวเองไม่ทำงานครับ ตอนนี้มาทำงานได้ปกติแล้วครับ ทุกอย่างปกติเลยตอนนี้ มีไฟออกชุดนี้ 4 โวลต์นี่น่าจะ ตรงนี้ได้ 380 กว่าโวลต์แล้วครับ เนี่ยตรงนี้ได้ 380 โวลต์นะ เรียบร้อยครับ แล้วเราไปดูครับ เราไปดูว่าไฟด้านนี้ออกไหมไฟด้านนี้จะมีไฟ 24 ครับ ไฟ 24 ก็พุ่งออกนะครับไฟ 24 พุ่งออกนะ ถ้าผมปิด standby คราวนี้ปิดนะปึ๊ดผมดับแล้วนะ เนี่ยปิดแล้วครับ ไฟ 24 ตกไหมตกครับ เนี่ยตกหมดแล้วติด standby ครบนะครับเนี่ยไฟ24ไม่พุ่งออกนะเนี่ยชุดนี้ไม่พุ่งแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว พอเปิดนะครับพอเปิดนะเปิดปื๊ดเข้าไป ไฟ24โผล่นะครับไฟ24ชุดนี้นะครับชุดที่มุมบนขวาของจอผมเนี่ยไฟ24ชุดนี้เขาจะไปเลี้ยงบอร์ด LED backlight ครับน่าจะมีอีกบอร์ดหนึ่งที่ทำไฟนะ ตัวนี้สมบูรณ์ครับ ถามว่าตัวไหนเสีย ถามว่าตอนนี้บอร์ดสองบอร์ดเนี่ยไม่มีอะไรเสียนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเสียเลยสั่งไฟออกไปเรียบร้อยแล้วทำไมแสงไม่มีหน้าจอไม่มีก็ต้องไปตามต่อจากจุดนี้ไปครับไปถึงนู่นนะแล้วก็จุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วยนะครับ ว่าเขาส่งไป ที่ T bar T on ไหม T bar ตรงนี้ไหมนะครับมีไฟ12โวลต์วิ่งไปที่ T bar ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะมีไฟ12โวลต์วิ่งจากจุดนี้ขึ้นไปนะครับ ก็สมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ เรียบร้อยทุกอย่างครบนะครับ จบในภาคของปฏิบัติเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ทฤษฎีกันนะครับซึ่งจะสนุกมากทฤษฎีก็ไม่รู้จะสนุกไหมนะครับเราไปดูวงจรของชุดนี้ครับวงจรนี้ในการ on ในการ off อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วยบอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับก็สลับไปสลับมาน่าจะยาวครับน่าจะยาวนะใครอดทนดูได้ก็ ศึกษากันนะครับค่อยๆศึกษากันไปนะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจค่อยไปเรียนดูจากตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจอาจารย์ท่านไหนที่เปิดสอนในเน็ตในอะไรต่างๆท่านไปเรียนได้เลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับอันนี้ศึกษาจากผมในเบื้องต้นไปก่อนได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในทฤษฎีกันครับ